เศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน
เหลี่ยมด้านก็
คือ
ผลบวกของด้านขันแล้วคูณสูงป่ะคะเอ้ยจะไม่ค่อย
ฐานคูณสูงนะครับใช่ไหม โอเคนะ คราวนี้เรามาดูความชัน ถ้ามีเส้นสองเส้นในรูปกราฟแล้วความชันมัน ตัดกันเป็น มุมฉาก m1 คูณ m2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
M1 คูณ M2 เท่ากับมุมฉาก
ถ้าหากว่าเส้นสองเส้นตัดกันเป็นมุมฉาก
อืม
slope ของเส้นที่1คูณกับ slope ของเส้นที่2จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับกอไก่1ขอไข่ลบ1คอควาย2งองูลบ2
-1
ถูกต้องจำไว้เลยนะพี่ว่ามันน่าจะมาโอเคนะ
โอเคค่ะ
ความชันของเส้นสมการที่พาราเรลกัน จะเท่ากับ เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าจะเท่ากันไหมครับ ถ้าเส้นสองเส้นพาราเรลกันความชันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันครับ
ความชันจะเท่ากัน
โอเค นะคราวนี้ เรามาเฉลยกันต่อนะ ข้อที่8นะครับ โอเคแล้วพี่ขอเปิดข้อ8แล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ไอ้ โอเค อนวัฒน์เดี๋ยวขอโทษครับ โอเคครับ ข้อที่8ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ oops sorry ข้อที่8ต้องหน้า4ข้อที่8เราเฉลยไปแล้วเนาะ โอเคไหมแต่ว่าไหนพี่ถามหน่อยพี่ถามก่อนThe
ค่ะ
Bank อ่ะมีเหรียญอยู่40เหรียญ หนูจำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
หนูต้องทำยังไงนะ มันจะมี T ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเจอสมการอะไรที่แบบเนี้ยเราก็เอา T ใช่ไหมบวกกับ P เท่ากับ440ครับโอเคไหมครับ ราคานี้เราก็จะได้ว่าก็ถามหาว่ามีกี่เพนนีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ได้ 4P ถูกไหมครับ บวก P เพราะ T เท่ากับ 4P เท่ากับ440แล้วก็แก้สมการโอเคนะ
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่
เก็ตนะ
เจ็ดค่ะ
ข้อ ต่อมา คือข้อที่11ครับ พี่ขอทวน stat นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
stat นะมันจะมี เขาเรียกว่าค่า mean mean คือค่าอะไรครับเฉลี่ย ให้เราเอา ผลรวมของข้อมูล โอเคไหมครับ
ค่ะ
หารด้วยอะไรครับ
ผลรวมของข้อมูลหารด้วย
จำนวนของข้อมูล
อ๋อ
คราวนี้ถ้ามีคำว่า โหมดครับโหมด mean นี่แปลว่าค่าเฉลี่ยนะครับโหมดนี่แปลว่าฐานนิยม ฐานนิยมก็คือ เลือกตัวเลขที่ซ้ำกันมากสุด
อ่าฮะโอเค อ๋อจำได้
มีโอเคไหมครับแล้วคำ median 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 โอเคนะ median ก็คือเรียงลำดับ จากมากไปน้อยเอ้ยจากน้อยไปมากสิจากมากไปน้อยโอเคเนาะจากน้อยไปมาก
อ่าฮะโอเค
แล้วยังไงครับ แล้ว เอาเราเลือกตัวตรงกลาง
แล้วเลือก อ๋อเออใช่ใช่เลือกตรงกลาง
ถ้าหากว่ามีถ้าจำนวนเป็นจำนวนคู่ ถ้าจำนวนข้อมูลมีคู่กัน จำนวน มีแบบ มีสองตัวตรงกลางมีสองตัวให้เอามาเฉลี่ย มีสองตัวให้เอามาบวกกันหารสอง เห็นไหม เอามาบวกกันหารสองนะครับ โอเคคราวนี้เล้ง ให้เอาข้อมูลที่มีค่ามากที่สุด ลบด้วยข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุด
โอเคค่ะอ่าฮะ
เห็นไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเค แล้วค่าต่างๆที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบค่ากลางอ่ะมันจะคิดประมาณ3ค่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อ11ครับ ข้อ11 ข้อ11นี้ก็คือว่า the age of the student in the community science club are 11 11 13 11 14 12 8 and 10. What is the length? Length คือหาได้จากสูตรว่ายังไงครับ
อืม อ่า
หาได้จากสูตรว่า x max ลบ x min โอเคไหม ค่ามากสุดลบค่าน้อยสุด โอเคนะ
ค่ะ
ค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดค่ามากสุดเป็นเท่าไหร่ครับ
พี่ตาหนูขอดูโจทย์ด้วยได้ไหมอืม
นี่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องนั่งด้วย
ก็คือเอา 14ลบกับ8
ใช่ได้6
โอ้โห
ใช่ตอบ6แค่นี้
ข้อ 11หนูทำผิดอ่ะ
เอ๊ะ ข้อ11หนูพี่จดมา เหมือนพี่จดมาเหมือนยังไม่ถูกไม่แน่ใจเหมือนกันหนูตอบถูกใช่ไหม แต่ว่าไม่เกี่ยวหรอกถูกไม่ถูกไม่
ไม่
อาจจะแบบว่าเราได้จำข้อมูลได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรเนาะเราอาจจะถูกก็ได้พี่อาจจะจดผิดโอเคไหมแต่ว่า
โอเค ไม่หนูว่าอาจจะผิดแล้วแบบเพราะว่าหนูว่าแบบว่าหนูจำได้ว่าหนูผิดข้อ11แต่แบบ
อ๋อ
ตั้งแต่พอเห็นแล้วก็แบบเออไม่น่าผิดเลยเหอะมันดูง่ายไงก็เลยแบบเออไม่น่าผิดเลย อะไรประมาณนี้
อาจจะลืมจดตอนนั้นก็ได้นี่ไม่เห็น
ใช่ตอนนั้นหนูตอบข้อสี่
เป็นไรเลย อ๋อหนูตอบข้อสี่ใช่ไหมครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะโอเคข้อต่อมา นะ ข้อ13ครับ ข้อต่อมาข้อ13นะครับ ข้อ13ว่า อุ้ยข้อ14ข้อ14ง่ายก่อนโอเคข้อ13เอาข้อ13ข้อ14ก่อน ข้อ14อ่ะถ้าเจออะไรแบบเนี้ย ให้ทำยังไงรู้ปะ เอาไปแทนเลย
ใช่
ใน x แล้วแทนใช่แล้วแทนใน x เราได้1/2กำลังสองได้1/4ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะได้ว่า4คูณ1/4ได้1 1ทันไหมอ่ะทัน
ใช่เข้าใจ
4คูณ1/4เท่ากับ1 1ลบ7เท่ากับลบ6